สวัสดีครับ กลับมาพบกับมงคลชีวิตกันต่อนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง 2 มงคลที่น่าสนใจมากๆ นั่นคือ มงคลที่ 25 รู้คุณ และมงคลที่ 26 ได้ฟังธรรมตามกาลครับ
มงคลชีวิตที่ 15 รู้คุณ คือการรู้จักระลึกถึงพระคุณของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ หรือแม้แต่ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การรู้จักคุณจะทำให้เราเป็นคนกตัญญู มีจิตใจอ่อนโยน และอยากที่จะตอบแทนความดีให้กับผู้อื่น
มงคลที่ 26 ได้ฟังธรรมตามกาล คือการหาโอกาสฟังธรรมะ หรือศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าในเวลาที่เหมาะสม เช่น เมื่อรู้สึกสับสน มีปัญหา หรือเมื่อต้องการแนวทางในการดำเนินชีวิต การฟังธรรมะจะช่วยให้เรามีสติปัญญา รู้จักคิดพิจารณา และนำไปปรับใช้ในการแก้ปัญหาชีวิตได้ครับ
ลองคิดดูสิครับ ถ้าเราเป็นคนรู้คุณ เราก็จะได้รับการช่วยเหลือและการสนับสนุนจากผู้อื่น และถ้าเราได้ฟังธรรมะอยู่เสมอ เราก็จะมีสติและปัญญาในการดำเนินชีวิต
การรู้คุณและการได้ฟังธรรมตามกาล เป็นการเติมเต็มจิตวิญญาณให้เรา และมีชีวิตที่สงบสุขนะครับ ลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะครับ
ขอเจริญพร
ขอเจริญพร
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ในมงคลชีวิต 38 ประการ จากทีมงานวิทยากร Attama Khabiad ครับ
มงคลชีวิต 38 ประการ คือหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้มีความสุข ความเจริญ และความก้าวหน้า เกิดจากการกระทำและความประพฤติที่ดีงามของแต่ละคนนั่นเอง